มีคนอุ้มอยู่นะคะ
เพชรนี่เพชรค่ะนี่เพชร วายายะเพชร
อุ๊ย ตื่นครู
เดี๋ยวของยังมาเดี๋ยวอีกก้อนใส่ โอเคนั่นแหละ มันอยู่ไกลๆมันก็เห็นอยู่เพราะว่ามันเป็นไลฟ์สดมันเลนมันกว้าง
เห็นไหมสะท้อนมันสะท้อนแสง
ดาว
เวลานี้เดินถอยหลังนะคะ ร้อนค่ะ คนดู746
เอาใหม่นะคะ
เมื่อกี้แม่แตนโทรเขานะคะหนูก็เลยเอาไม้นะคะจังหวะนี้ มันเห็นไหมคะ มันมาสะท้อนแสงเลยอ่ะ
ตึงเต้ตึงเต้ตึง เต้ตึงเต้ตึงเต้ตึง เต้
ยายบี เน็ตไม่ดีนะคะจังหวะนี้
ไหนขวางไหมลูก ขวางโทรศัพท์ไหม ได้
เพิ่นเห็นกล้องเพิ่นเห็น
นานเยอะหมดแล้วนะ
ร้านผม
นาทอดไอ้บี เอ้ยโตโหลมากเลยโตโหลนะเราน่ะ
ขอบคุณครับ
ไม่เห็นข้างหน้าเลยโตโหลนะ
คุณแม่แขก
เอา
เอา
มันจะเป็นเต้าล้านปีอยู่หันสิบอกมันเลย เอาแม่กูอยู่โรงเรียนมาสิ
วงกลองยาวได้รับความอนุเคราะห์จาก
มันจะอยู่อย่างนี้ ถือไปก็บักพ่อเราเจ็บ
ผู้ประสานงาน ทางเรียนพระพุทธต้องขอกราบขอบพระคุณ
เบียร์ปากซะด้วย
ตอนนี้กองผ้าป่ากำลัง
อะไร
เข้าประตู
มาแม่